ต้าวน้ำตาลนอนเหงาไปวันๆไหนไหนไหนใครว่าเลี้ยงแมวแล้วมีประโยชน์ เขาว่าเลี้ยงแมวแล้วลดโรคซึมเศร้าช่วยให้ผ่านเวลาเศร้าๆอาจจะจริง เพราะว่าเวลามันจะร้องง้าวง้าวง้าวเหมือนเสียงนรกปลุกให้ตื่นจากความคิด ถ้าชอบใจลอยแมวช่วยได้นะครับ เขาว่าเลี้ยงแมวเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีอะไรทำอันนี้จริง เพราะเช้ามาคุณจะต้องเทอาหารเม็ดเทน้ำถ้าช้าพ่อเหงาจะโวยวายเก็บอึเก็บฉี่แมว ก่อนออกจากบ้านต้องเช็คเสื้อผ้าว่ามีขนแมวติดตัวมาด้วยหรือเปล่า เพราะขนแมวคือสัญลักษณ์ของการเป็นทาสแมว ไม่ว่าคุณจะมีหน้าที่การงานใหญ่โตหรือดูน่าเกรงขามสักเพียงใด แต่ถ้ามีขนแมวติดตัวออกจากบ้านก็จบกันสาวๆเห็นคนอดขำไม่ได้ เขาว่าแมวเข้ากับเด็กได้ดี แต่เด็กต้องอยู่ใกล้กับผู้ปกครองด้วย เพราะเด็กอาจเสียเลือดเสียเนื้อได้ เขาว่าแมวทำให้คนเลี้ยงเข้ากับผู้อื่นได้ดี อันนี้เจ้าของแมวเอง บางทีแมวเกิดตกมันขึ้นมา ก็อาจจะโดนงับโดนข่วนจนเลือดตกยางออกได้เหมือนกัน เขาว่าแมวจับหนู ถ้าบ้านที่ไม่กว้างมากแมวก็เอาอยู่ แต่ถ้าบ้านหลังใหญ่หรือเป็นร้านค้าร้านอาหาร แมว5ตัวอาจแพ้หนู บางทีต้องใช้กรงจับหนูวางดักกันเลยทีเดียว เพราะหนูชอบออกมาตอนที่แมวกินอิ่มแล้ว พอแมวอิ่มน้องแมวของเราก็จะนอนทั้งวัน แต่ก็มีบ้างนานๆครั้งน้องแมวจะคายหนูมาโชว์แบบว่าแมวตัวใหญ่ นายต้องจับหนูแบบนี้นะ พอดีที่บ้านเป็นร้านขายของชำ บางวันเต้าน้ำตาล บางทีก็มานอนหน้าบ้านให้ลูกค้าเล่นด้วย อยากจะจับหัวลูบคางก็ได้ตามสบาย อันนี้เริ่มมีประโยชน์บ้างแล้ว เวลาเจ้าของร้านเขาเติมของก็มานั่งดู เอาตัวมาถูไถพันแข้งพันขา บางทีลุกขึ้นยืน แล้วเราก็ไปเหยียบน้องแมวจะร้องเหมียวดังๆ แล้ววิ่งหนีไปหลบอยู่ที่ไกลๆ แต่โดยมากเจ้าเหมียวน้ำตาลชอบมานอนข้างแม่ค้าใต้พัดลม บางทีนอนจากเช้ายันบ่ายจะลุกขึ้นบ้างคือตอนกินอาหารเม็ดหรือกินปลาทู แล้วก็กลับไปนอนต่อ พอนานๆเดินผ่านอาจจะแค่ตอนแรกนอนหงาย ก็เปลี่ยนไปนอนตะแคงข้างขวา อีกชั่วโมงกลับมาเปลี่ยนมานอนตะแคงข้างซ้าย พอตกเย็นๆกินปลาทูเสร็จก็กลับมานอนคว่ำเอาพุงลงเก็บขาหน้าขาหลัง มืดๆออกมาเดินไปเดินมาเหมือนตรวจตาความเรียบร้อยมาร้องเงาเงาเงาประมาณว่ารอบๆเหตุการณ์ปกติหรือเปล่าเจ้าแมวยักษ์ดูดูดูมันทำเช้ามานายก็เงาเงาเงาให้มาเทอาหารเหมือนทุกวันพอเปิดร้านมาเติมโค้กเติมนมกล่องก็มีเต้าน้ำตาลคอยดูแลการทำงานแล้วก็ร้องเงาเงาเงากิ้งหมุนไปหมุนมาโชว์หงายท้องขาวๆขนปุยๆวันๆทำแค่นี้จริงๆเต้าน้ำตาลนอนอยู่หน้าบ้านนอนคว่ำลงกับโต๊ะหน้าขาวนานๆจะผงกหัวมามองคนเติมสินค้าในร้านแล้วร้องเงาเงาเงาแปลกไม่ค่อยได้ยินเต้าน้ำตาลร้องเหมียวเหมียวเหมียวเหมือนตอนเป็นแมวเด็กมันก็แปลกดีนะครับนั่งดูมันเฉยๆก็เพลินดีหยุดความคิดไม่ต้องมองไปไกลมากบางครั้งเราก็ต้องมองมาใกล้ๆตัวมองคนรอบๆตัวบ้างก็แค่นี้เองนะครับ